เฮ้ยอยากรู้ว่าเครื่องเคที่ญี่ปุ่นเท่าไหร่อ๋อ
ตอนนั้นอ่ะ
ตอนนั้นราคาเท่าไหร่
โอ้ยถ้าแกขายอ่ะก็ราคาพอๆกับที่บ้านเราขายเลยนะซื้อ EVO เลยหา EVO อย่างเดียวตอนนั้น EVO เต็มเลยตัดตั้งแต่1ยัน1ยัน8เลยมั้งตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นมาผมเห็นเซฟิโลก็คือคันในรูปคันเดียว
อืมอืม คันเดียวเองเหรอ
เออแล้วผมก็ไม่เจออีกเลยตอนนี้เราเป็นเด็กเราแบบอยากจะมาเห็นอะไรแบบนี้ที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเราก็ตัดสินใจเลิก
โอเคอ่า
ก็เลยไปอยู่กับเขา ซึ่งแบบตอนไปตอนแรกก็คือโกดังเขาเฟี้ยวดีแต่ก็เริ่มลำบากแล้ว เหมือนแบบโกดังที่เขาไปอยู่เนี่ย จะไปอยู่กับชาโจ้ที่เป็นนี่นะเป็นทีมแข่งครับ เป็นทีมแข่งเก่าแล้ว เขาก็เหมือนซื้อบ้านพักตากอากาศเอาไว้ทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
เออซึ่งตัดรถไม่ได้เขาไม่มีใบอนุญาตตัดรถ
อืม
เออห้ามใช้แก๊สต้องแบบไขได้อย่างเดียวอะไรเงี้ย แต่ว่าโกดังอันเนี้ยก็ ผมชอบมันดูธรรมชาติที่อยู่บนเขา แล้วชาโจ้เขาก็จะสร้างบ้านแบบเหมือนเป็น
อืม
feel ญี่ปุ่นโบราณเอ
บ้านพักตากอากาศอะไรอย่างเงี้ยเออ
อเราก็บางทีแอบเข้าห้องน้ำเขาได้บ้างไง
เออ
เออเพราะว่าห้องน้ำเราไม่ค่อยโอเค กลับมาห้องน้ำแย่อีกแล้วอ่ะ
อันนี้รอบที่คุณไป Sendai เนี่ยคือไปทำหน้าที่เหมือนเดิมเลยปะ
เหมือนเดิมแต่ รื้อรถหนัก
ตำแหน่งเพิ่มขึ้นปะ
รื้อรถหนักกว่าเดิมเพราะว่าเราไปกับแค่อาสองคน
อ๋อ
เออเราไม่มีคราวนี้เรา
ตอนนี้พี่กระบี่มือหนึ่งตอนนี้อยู่ไหนละ
เขาก็ไปอยู่ของเขาแล้วเขาก็ไปอยู่เราก็แยกออกจากอนุเลย
อ่าอ่า
แล้วเราเท่ากับว่า เราก็ขึ้นไปกันสองคนอ่ะเราก็ต้องเป็นมือรื้อแล้วคราวนี้แต่คราวนี้อันนี้ไม่มีรถบรรทุกเราไม่ค่อยกลัวไงมีแต่รถเก๋ง
อืม
มีแต่รถยนต์แล้วเรารื้อได้เราทำได้เออเราก็เลยแบบไปช่วยเขาเขาก็ช่วยเราด้วยไงก็คือทำมาสองคนนั่นแหละ
อืม อ่า
ใช่ครับแต่ว่า โหรอบนี้มาห้องน้ำไปวันแรกช็อกกว่าเดิมอีกเมื่อก่อนวันแรกต่อเป็นห้องน้ำแต่แค่แบบว่าเอาโถมาวางแล้วก็เป็นหลุมมาอันนี้เป็นเหมือน ตู้เนี่ยไอ้ที่เวลาเราอยู่ตามสาธารณะที่เป็นตู้พลาสติกอ่ะ
เออนึกออกอ่านึกออกแล้ว
<laughs> โอ้โห หนักเลย จะแรกไม่ชินเลยอะเออแต่ก็ต้องเอาให้ชินแล้วก็แบบห้องน้ำอ่ะ
เออ
ห้องอาบน้ำดันอยู่ข้างนอกห้องนอนอยู่ ห้องนอนอยู่ที่หนึ่งต้องเดินออกมา outdoor เพื่อจะไปอาบน้ำแล้วคุณลองคิดอากาศ2-3 องศา
เช่
ในการต้องเดินแบบเดินผ่าน
แล้วแม่งอาบน้ำแบบเพิ่งอาบน้ำเสร็จมาแล้วแม่งแบบโอ้โห
โอ้ย
เฮียไข่สั่นหมดอะว่า
แล้วบางวันพีค มันเป็นไอตรงนั้นอ่ะเวลาอาบน้ำร้อนใช่ไหมครับเขาจะใช้เป็นถังแก๊ส
เออ
แก๊สหมดและ3 องศาคุณต้องอาบน้ำอย่างนั้น
น้ำเย็นด้วย
เออแล้วอยู่บนเขาไงมันหนาว นะครับก็คือตรงนั้นเราเอาไว้แบบ เก็บไอ้นี่เก็บพวกอะไร
อืม
เก็บพวกของแล้วก็ใส่ตู้ตรงนั้นพอตัดรถไม่ได้
เออ
แล้วเราก็จะไปตัดอีกที่หนึ่งแต่ซึ่งตรงนั้นอ่ะมีของเด็ดเยอะมากเลยนะแต่ก็ซื้อไม่ได้เขาไม่ขาย คือหลังห้องนอนเนี่ยเป็นที่ไว้แบบเครื่องเคเต็มเลย
เหรอ
เพราะว่าเจ้าของโกดังเขาเป็นทีมแข่ง
แล้วทำไมเขาถึงไม่ขายอ๋อคือเก็บไว้
ใช่เขาเก็บไว้ตอนแรกเราก็แบบเอ้ยรุ่นใหญ่จริงมาแต่ก็แก่แล้วแหละเออนิ้วกุดอะแก
เอาเป็นยากุซ่า
เอออดีตบ้างหรืออะไรไม่รู้
<laughs> เฮ้ยอยากรู้อะเครื่องเคที่ญี่ปุ่นเท่าไหร่อ๋อ
ตอนนั้นอ่ะ
ตอนนั้นราคาเท่าไหร่
โอ้ยถ้าแกขายอ่ะก็ราคาพอๆกับที่บ้านเราขายเลยนะ
พอๆกันเลยเหรอ
อืมแต่ว่าอาจจะได้แบบสมมุติว่ามันเป็นเครื่องแต่งก็อาจจะเรียกราคาได้มากกว่าอะไรแค่นั้นเอง
อ่าอ๋อคือเครื่องปลดระวาง
เออ ใช่ใช่ใช่แต่จริงๆมันเครื่องสำรองแกเลยไม่ขาย
อ่า อ่าอ่าอ่า
รถแข่งก็ตอนหลังก็เพิ่งมาได้เห็นแกก็พาไปดูที่แบบเออเป็น DC5 ส่วนใหญ่ก็แกก็จะทำพวกนั้นอยู่อะไรเงี้ย
เออ
ซึ่งก็แบบบางทีวันว่างๆแกก็มีงานแข่งที่สนามคือแถวนั้นอาจจะมีสนามซูโงะ ก็คือจะใกล้เลยเป็นสนามใหญ่ของที่ เซ็นไดเลย
Sendai อ่า
แล้วก็เวลาไปอ่ะเขาก็บอกว่าถ้าไปถึงอ่ะแค่บอกชื่อทีมแข่ง สวาโลเลสซิ่ง
เออ
โอ้โหเจ๊แค่ลุงแม่งตัวจริงเหรอวะ
เออ
ลุงแม่งเฟี้ยวอ่ะ
แล้วเป็นไงพอเข้าไป
<laughs> ไปถึงเฮ้ยผ่านเว้ย
จริงเหรอ
เออพอไปถึงปุ๊บบอกชื่อทีมแบบไปเลยเอ้า
เออ ถ้าไม่ถ้าเมื่อกี้มึงเล่าแบบว่าพอไปถึงเนี่ยนะอ๋อพอบอกสวาโรเลสซิ่งแม่งไล่กลับบ้านเลยเนี่ยหนึ่งตับเลย
<laughs> เลยไปดูฟรีตลอดอะฟอร์มูล่าอีเอ๊ะไม่ใช่ตอนนั้นมันฟอร์มูล่าทีมั้งเออฟอร์มูล่าทีหรือรายการท้องถิ่นอะไรเงี้ยเออก็แบบได้ไปดู
เออ
กัน
แล้วก็อยู่ใน pit lane ด้วยปะได้เข้าไปแบบว่าตลอดเลย
ไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่ก็ได้เข้าไปดูแหละดูฟรีอะไรเงี้ยเออเข้าฟรีอ่ะมันจะเก็บตังค์ให้ข้างหน้า
อ่า อ่า อ่า
เออก็สนุกดีแล้ว ตอนนั้นเราก็จะทำอีกที่หนึ่งก็คือตัดรถอีกที่หนึ่งซึ่งเจ้าของที่อ่ะเขาก็ มาคอยช่วยเราแหละเขาก็วัยรุ่นวัยรุ่นนั่นแหละ
อืม
ปลดระวางของการขายรถพวกรถเคคาอะไรเงี้ยเออส่วนเจ้าของที่เขาก็จะ
อืมอืม
ทำสีอยู่ข้างใน เราก็มีลงให้ตัดหน่อยนึงอะไรเงี้ยแต่ช่วงนั้นสนุกเพราะว่า
อ่า
อาเขาซื้อแต่ รถซิ่งมาไง200 SX อะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นพี่น้อยมาพี่น้อยสายไหมนะครับอันนั้นเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกันแล้วพี่น้อยก็ขึ้นมากับเราด้วยครั้งหนึ่ง
อืม อืมอืม
ก็มาซื้อ EVO เลยหา EVO อย่างเดียวตอนนั้น EVO เต็มเลยตัดตั้งแต่1ยัน1ยัน8เลยมั้งโอ้แต่1
อืมอืม
2 3นี่ไม่เอาแล้วพอ
เพราะ
มันต้องล้อแบบพื้นอ่ะ
ออกจะเลาะยากกว่าพวกสี่ห้าหกขึ้นไปอะไรเนี่ย
มันจะล้อยากกว่า 4 5 6 มันตัดอย่างนี้ฟู
อ่าตัดครึ่งคัน
เออไอ้นี่มันตัดอย่างเงี้ย
อ่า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 
<laughs> ก็เลยแบบโอ้
อ่า
แต่ก็หูอีโวรื้อทุกรุ่นอ่ะรื้อจนจำได้อ่ะเซียนอ่ะตอนนั้นอ่ะพี่น้อยสอนด้วยต้องรื้ออะไรบ้างอะไรเงี้ยก็สนุกสนุกดี
อืมอืมอืม
มันก็บางที ความสนุกของช่วง Sendai คือเราได้เจอรถซิ่งเยอะเราเร
อืมิ่
มมันอะไรอย่างเงี้ยบางทีแกก็บ้าๆไปซื้อแบบแต่ซื้อแพงนะแล้วก็จะมีคันหนึ่งเดี๋ยวผมจะใส่รูปไปเป็นซีวิก3ประตูเป็นรถแข่งเลย
อืม อืม
ก็คือเป็นรถแข่งที่ปลดระวางแล้วเราก็ไปซื้อมาเจ้าของ junk เคยแข่ง
อ๋อ
เขาไปซื้อมาแล้วก็มาจอดไปที่โกดังก็จะมีรูปเดี๋ยวผมไปสตาร์ทเล่นผมชอบเสียงมากตอนนั้นเครื่องน่าจะทำชุดใหญ่อยู่
อืม
เสียงโคตรลั่นเลย
คันนั้นเครื่องอะไร
น่าจะ B16 ป่ะผมจำไม่ได้แล้วนะ
อ่าอ่าอ่า
น่าจะ ทำเอาเข้ามายังไงผมจำไม่ค่อยได้ละแล้วก็ โอ้ตะเวน ซื้อแบบคราวนี้ไม่ได้ซื้อจังนะซื้อเริ่มซื้อตามแบบเต็นท์รถอย่างเงี้ยแบบร้านขายรถมือสองเงี้ยเริ่มไปดู แบบคันไหนที่ราคาพอไปได้หาลูกค้าได้ก็เริ่มเอา
เราก็ตัดส่งมา
เจอแบบ E30 Alpina อะไรอย่างเงี้ยราคาได้ก็ตัดหัวมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่ส่วนถ้าสมมติว่าอย่างเงี้ยมันต้องมีออเดอร์ก่อนปะ
บางทีก็มี
หรือว่าเราคิดว่าอันไหนที่มันแบบว่าไอ้เนี้ยขายได้ชัวร์ซื้อแม่งเลย
ใช่แต่ส่วนใหญ่ก็อาจจะเล่ขายก่อนเล่ถามก่อน
อ่าอ่าอ่า
จะได้สักเท่าไหร่พอไหวไหมอะไรเงี้ยแต่เรารอบนี้เราไม่ค่อยได้เป็นคน
อ่า
ดิวซื้อแล้ว เราเป็นคนไปเที่ยวด้วยเฉยๆ
อืม
เพราะว่าให้อาเขาจัดการเราเป็นหน้าที่กลับมาแล้วก็มารื้อแต่เราก็ได้ไปดูกับเขาแหละเพราะมันก็เจอที่เราชอบแล้วมันก็มา จังหวะหนึ่ง ที่เริ่ม พอเราไปเห็นอู่รถซิ่งนะครับอู่หนึ่ง
อืม
ซึ่งแบบเฮ้ยโหแม่งเหมือนใน วิดีโอสมัยก่อนที่เคยดูแล้วใครดูวิดีโอออปชั่นอ่ะจะแบบ มันจะมีภาพอู่อะไรเงี้ยเฮ้ยเหมือนสำนักที่เราเคยดูเลยอะไร feel ประมาณนั้นน่ะอยากเข้าไปรู้จักจังเลยก็เลยเดินเข้าไปเล่นๆก็เดินเข้าไปดูอะไรนู่นนี่นั่นเห็นรถก็แล้วก็ด้วยความมั่วๆของผมอ่ะผมก็ไปคุย
อืมอืม อืม อ่า
คุยไปคุยมาคือเราได้เปรียบที่เขาเอาเราไปเพราะตรงเรื่องนี้
เริ่มภาษา
ใช่แล้วคุยไปคุยมาถูกคอ ก็เริ่มแบบเฮ้ยมีรถแบบนี้จะขายแล้วนะเออมีแบบเนี่ยก็เราก็ถามตามสไตล์มีแบบมีรถชนบ้างไหมมีอะไรบ้างไหมเดี๋ยวเราซื้อ
อ่าอ่าอ่า
ก็เริ่มมีเรื่อยๆแล้วมี EVO มาแบบ ไม่มีเครื่องแล้วอ่ะคือไปชนที่สนามมาอะไรเงี้ยเออพอเขาก็เป็นอู่ที่ทำรถ
อืมอืม
circuit ไงยังไงมันต้องมีเสยบ้างแหละเออได้
อืม
EVO มาไม่มีเครื่องอะไรเงี้ยแต่ที่เหลือครบเลยนะเออแต่
ภายในครบ
ใช่ใช่ภายในอะไรครบก็ซื้ออย่างนั้นมาแล้วบางทีก็
เออ
เจอรถสึนามิรถแข่งโดนสึนามิก็มีนะ
หรอเป็นรถเก็บจากโซนิมิมานะแล้วมาทำรถแข่งอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ บางทีน่าจะเพราะว่า มันเขาไปจอด แถวแถวสนามหรืออะไรสักอย่างแล้วก็โดนสึนามิมาผมต้องไปรื้อ R33 อยู่คันหนึ่งรูปอาจจะแตกๆหน่อย
เออ
ตอนนั้นมันได้ทั้ง33 32เลยที่เหลือใส่รูปไปเนี่ย
เออ
เออก็หิ้วกลับแต่33เนี่ยเขาเหมือนจะขายแค่ท่อนบนหรืออะไรต้องไปนั่งรื้ออ่ะหูแล้วรื้ออย่างยาก เพราะมันเป็นสนิมหมดแล้วครับ
อืม
อืมมันเป็นสนิมหมดอ่ะรื้อเขาให้แค่เครื่องออกไปตัวรถเขาไม่ได้ขายมั้งตอนนั้นโหแล้วพอไปเห็นอีกโกดังหนึ่งโหรถอีกเต็มเลย
เออ
ก็ตอนนั้นก็คอยสอยพวกนี้แหละอืมความสนุกมันตรงนี้แล้ว
ตอนนี้มันได้อยู่กับรถซิ่งไง
ตอนนี้ไม่ได้อยู่กับรถซิ่งแล้ว
อ่าได้เริ่มมาอยู่กับรถซิ่งแล้ว
ใช่และที่เป็นสนุกขึ้นไปกว่านี้อีกก็คือสุดท้ายแล้วเราไปเจอกลุ่มหนึ่ง
อ่า
จริงๆอ่ะเราไม่ได้เป็นคนเจอเขาเป็นคนไปเจอ แล้วเขาเคยซื้อรถมาแล้วเขาก็แบบเฮ้ยมึงลองไปรู้จักพวกนี้ดู เราก็เลยแบบขับรถตอนนั้นที่อยู่ที่นู่นเราจะใช้รถ Canter แต่ในรูปอาจจะไม่มีหรอกเป็น Canter รถเล็กๆอ่ะเหมือนรถบรรทุกก็ขับไปหาพวกมันพอได้รู้จัก
อืม อันนี้คือกลุ่มรถซิ่ง หรือว่าเป็นกลุ่มแบบว่าที่ทำ
ก็เป็นเหมือน แค่พวกเราอ่ะเป็นแค่เป็นเหมือนพวกเราเพื่อนๆกันอยู่ในเล่นรถซิ่งแล้วเขาก็ไอคนนั้นอ่ะมันเป็นลูกเจ้าของโรงงานไอเนี่ยแหละแล้วเขาก็จะมีพื้นที่อยู่เขาก็จะทำเหมือนคล้ายๆโรงรถส่วนตัว
อ่าอ่าอ่า เพื่อนเพื่อน เล่นรถซิ่ง อืม เอาเป็นกาลาด
เหมือนทำเป็นกลาด
อืม
แล้วเขาก็จะเอารถเนี่ย มาจอดกันแล้วก็มา service กันตอนคืนตอนหลังเลิกงาน
อ๋อ
แล้วแต่คือพวกแก๊งเนี้ยก็เป็นพวกที่เล่น
อ่าอ่า
drift
อ่า
ก็คือพอวันหยุดมันก็จะไป drift กันตามสนามรายการเล็กๆแต่ไม่ได้เก่งนะก็คือเป็นวัยรุ่นเนี่ยแหละเหมือนเราเนี่ยชอบรถแต่คือที่นู่นอ่ะเขาจะชอบแนว
อืม อืม อืม
drift กันซะเยอะคือการเล่นรถหลักๆของที่นู่นคือจะเป็นแนวนี้หมดเลย
อ่ะอันเนี้ยคือ จุดเริ่มต้นละที่คุณได้เริ่มเข้าไปแบบสัมผัสรถซิ่งแบบว่าจากญี่ปุ่นเต็มๆละอ่า
อืม ใช่ใช่อันนี้คือเต็มๆแล้ว
อ่า
แต่จริงๆจุดประสงค์หลักในครั้งนั้นน่ะที่ได้เข้าไปแฝงตัวกับไอ้พวกเนี้ย <laughs> คือหลักๆเพราะว่ารอมันชนเนี่ยแหละ
เออ แล้วเราจะไปสอยกลับมา
<laughs> ใช่ใช่
เออ
คือหนึ่งเขารู้ว่าเราชอบเขาก็เลยให้เราไปรู้จักพวกนี้สองก็คือถ้าเกิดมันนั่นเราก็
เออ
หิ้วรถมันมาเพราะว่าเขาเคยหิ้วกับมันมาได้ไงสมมติแบบคันไหนที่มันชนมันไม่เอาละมันไม่ซ่อมละ
เออ
ก็ทิ้งก็เราก็ปล่อยกันมา
เออ
ใช่แล้วก็ไปคุกคลีกันอยู่มันมีอยู่สามหรือสี่คนไม่รู้
เออ
จะมี เจ้าหัวหน้าเลยหัวหน้าแก๊งนี่จะ S13 สีดำมันจะมี S13 S14 แล้วก็ไอ้ที่ผมไปด้วยประจำจะมีคนหนึ่งก็จะขับน่าจะ Mark II
มาร์คทู
โตโยต้า Mark II
เออ
ก็จะน่ะมา service แล้วก็ไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยจนมันมี
อืม
ซ้อมหรือมีแข่งเนี่ยแหละสนามแรกมันก็ไปกับเขาแต่สนามแรกมันอยู่ใกล้ๆเราก็ไป
อืม
นั่งรถไปกับพวกเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออขับไปกับนั่งไปกับคนที่ขับ Mark II แล้วก็ไปซ้อม drift กันแล้วก็คิดเอ้ยมันหมั่งสักทีว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วพวกนั้นน่ะเขารู้ไหมว่ามึงมาแบบว่าไอ้เหี้ยมึงสอยมึงชนมึงเจอกูสอยแน่
เขาก็รู้แหละพวกก็บอกเลยว่าถ้าเกิดชนมาขอซื้อนะ
อ่า
แต่ก็ไม่ชนหรอก <laughs> เออก็ไปเราก็ไปนั่งดูซ้อมไปช่วยเขา
<laughs>
service
เออ
เออไปถ่ายรูปเล่นๆเดี๋ยวก็ใส่รูปไปมันเป็นงานแบบท้องถิ่นของเขาอ่ะไม่ใช่คนมือโปรนะ
อืม
แต่ตอนนั้นเราถ่ายรูปได้ห่วยมากถ้ามาดูรูปตอนนั้นมานั่งคิดจะถ่ายอะไรไปวะเนี่ย <laughs> แต่ก็
เออ ยังมีเก็บไว้ปะ
มีเก็บเดี๋ยวเรา insert เอาไว้ให้แล้วกันก็เป็นภาพสมัยที่นั่นแหละเราก็เออเริ่มแล้วคือตอนเนี้ยแมตช์นั้นอ่ะมันเป็นเริ่มเป็นเห็นภาพที่แบบภาพในฝันแล้วนะที่
อ่าอ่า
ตอนที่เราเป็นเด็กเราแบบอยากจะมาเห็นอะไรแบบนี้ที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยคือจุดประสงค์ที่ผมอยากไปญี่ปุ่นอ่ะคือผมอยากไปเห็นอะไรพวกนี้นี่แหละคือมันเป็นภาพในวิดีโอ
โอเคอ่า อืม
option ที่เราเคย
เราเคยดูวิดีโอมาก่อนเออ
ที่เราเคยดูวิดีโอมาก่อนเราอยากที่
เออ
จะไปสัมผัสในชีวิตจริงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเอ้ยเริ่มสนุก เริ่มมัน แต่เขาก็แบบสนิทกับเรามีอะไรเขาจะเริ่มโทรแล้ว
เออ
อย่างแบบตอนนั้นจะมีแข่งที่สนามอีบิสุมั้งเขาก็จะโทรมาก่อนเฮ้ยวันนี้เดี๋ยววันนี้เราเซ็ตรถมาหน่อยอะไรเงี้ยก็มาเล่นๆกัน
เออ
พอเขาเซตเสร็จเขาก็พาขึ้นไปลองบนเขาแล้วก็นั่งไปกับเขา
เออ
เขาก็ไปลองบอกช่วยดูบูธให้หน่อยอะไรเงี้ยก็สนุกดีไปวิ่งบนเขาเล่นๆแล้วก็
อืม
พออีกวันหนึ่งก็นั่นแหละก็ถึงไปกับเขาแต่ลืมเล่าไปไอตอนที่ไปสนามครั้งแรกที่ผมนั่งไปกับมาร์คทูอ่ะ พวกเฉยจริงเว้ย
เหรอ เสยอะไร
โอ้เข้ากองยางเลยพึ่งกำลังแบบโอ้ภาพยังถ่ายไปเหรอครับก็ฮาเลยอะ
จริงเหรอ แล้วทำไงคุณก็ไปขอ เสร็จกู
แต่มันพังไม่หนักโอ้ ที่ไหนได้แค่ท่อขาดเฉยๆแต่ก็
อ๋อ
ช่วยกันซ่อมนั่นแหละ
อ่าอ่า
เอาท่อออก
อ่า
แต่คือขากลับแค่ว่าเราไม่สามารถกลับทางเก่าได้แล้วก็ต้องไปอ้อมเขาเพราะว่าเสียงมันดังไง
อ๋อ
แล้วคันนี้คือเขาไม่ใช่รถที่ใช้ทุกวันเขาก็จะเช่าแบบป้ายคาดมา
อืม
ก็คือเป็นป้ายขนส่งใช่
ไอที่ป้ายค่านี่คือรถเช่าถูกปะ
ใช่ครับก็เหมือนเป็นไว้สำหรับเคลื่อนย้ายใช้แบบไปขอขนส่งได้อะไรเงี้ยมั้งใช้แบบ
อ่าอ่าอา อ๋อ
เวลาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาก็เช่าไปงานโชว์หรือเช่าไปเพื่อแข่ง
อ่า
drift อย่างเงี้ย
อ่า
คือรถพวกนี้มันเรียกว่าซากรถวิ่งอ่ะ
อ่าอา
มันเหมือนเอารถใน junk ผมเอาไปวิ่งอ่ะแค่นั้นอ่ะ
อ๋อ
มันก็อาจจะไปเช่าป้ายคาดพวกนี้แล้วก็ไป ใช้แค่สำหรับ
อ๋ออย่างนี้มันสามารถวิ่งออกมาได้ถูกปะอ่า
วิ่งออกมาได้วิ่งไปวิ่งกลับอันนี้คือใกล้ๆมันก็จะเลยทำแบบนั้นหรือบางบริษัทที่เป็นบริษัทขนส่งอยู่แล้วเขาก็จะมีป้ายอีกอันนึงมันจะเป็นแบบเหมือนแดงรอบๆมั้ง
อ่า อืมอืม
อันนั้นจะสามารถแบบกระจายได้หลายๆคันในบริษัทอะไรเงี้ยแต่ว่าคนขับต้องเป็นคนของบริษัทหรือสักอย่างอ่ะแต่มันจะ
คล้ายๆแท็กซี่บ้านเราปะ
อะไรประมาณนั้นอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เนี่ยมันก็จะเช่าป้ายแล้วก็ขับไป drift ขับกลับอะไรเงี้ยก็สนุกดีเริ่มมันเนี่ย
อืมอืม แล้วเห็นในรูปอ่ะเห็นมันมีแต่แบบ200ไม่ค่อยเห็นเซฟิโลเลย
โอ้เอาจริงป่ะ
เออ
ผมก็ตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นมาผมเห็นเซฟิโลก็คือคันในรูปคันเดียว
คันเดียวเองเหรอ
แล้วผมก็ไม่เจออีกเลยแปลกมากเซฟิโลเนี่ย
อ่า
เจอน้อยมากที่ญี่ปุ่น ก็คือเจอคันนั้นแล้วก็งาน
อ่า
drift ครั้งนั้นครั้งเดียวเองทุกวันนี้ที่ไปญี่ปุ่นมาตลอดก็ยังไม่ค่อยเห็นเลยนะ
เออจริง
แปลกมากนะครับก็เห็นแค่คันนั้นคันเดียวเลยที่ไปงาน
เออว่ะ
drift ตรงนั้นแล้วก็คือ รถหลักที่เขาเอาไป drift กันที่นู่นก็จะเป็นซินเวีย X Chassis เนี่ยคือแบบเป็นหลักเลย
อื ม อืมอืมอืม
วัยรุ่นนั่นทุกคนน่ะเรียกว่าขี่เป็นรถแบบบ้านเราก็แจ๊สวีออสเลยอะ
ใช่สิบ้านเขารถมันถูกนี่
ใช่ จริงนะมันถูกมากเลยนะซินเวียที่นู่นอ่ะคือ
เออ อืม
ตอนแรกอะแบบเออคือเด็กปั๊มหรือเด็กแบบคนขายของเซเว่นก็ซื้อกันอ่ะก็ขับกันได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เรื่องยากเขาก็เลยกลายเป็น
เออ
body หลักที่วัยรุ่นที่นู่นจะเลือกเล่นแล้วมัน
อืม
drift ดี เออมันใช้คือรายการเล็กๆอ่ะมันก็แค่ใส่เต้ใส่โช้คอะไรปรับ angle หน่อยมันก็ลงแข่งกันได้แล้วไงสนุกสนุกกันแล้ว
อืม อืมอืม
แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่เยอะๆก็จะเป็นพวก Chaser กับพวก Laurel จะเยอะกว่า Cefiro เออจะเห็นเยอะกว่ามากเลย
อืม
เออแล้วจากที่ถามนะเราก็ drift ไม่เป็นหรอกที่ถามเขาก็บอกว่าเออพวกสี่ประตูนี้ มัน drift ง่ายเออมีแค่เซเว่นนะเขาบอกจะ drift ยากหน่อยแค่นั้นนะเออ
อื ม
หลังจากนั้นเราก็ตามเขาไปอีกซึ่งคราวนี้อีกสนามหนึ่งแล้ว เขาก็พาเราไปสนามบีบิสุซึ่งมันไกลจากเดิม ที่นู่นรู้ป่ะครับสังคมเราก็เพิ่งได้รู้สังคมการเล่นรถที่นู่นตั้งแต่ตอนนั้นแหละว่าเอออ๋อพอเขาจะ drift เนี่ยเขาโคตรพยายามเลยนะคือถ้าอย่างบ้านเราก็อาจจะใช้เงินโดยการจ้างสไลด์แล้วก็
สูง อ่า
ขับไปแล้วขับอีกคันตามไปพวกนี้คือเขาเช่ารถนะ
อืม
เขาเช่ารถบรรทุกแล้วก็ ขึ้นรถเองแล้วก็ขับไปเองอีก
อ๋อคือเช่ารถบรรทุกแล้วขี่รถบรรทุกเองด้วย อ๋ออ่าอ่า
แต่ผมมีความรู้สึกคนที่นู่นอ่ะเขาทำงานคนที่เล่นรถหรือคนวัยรุ่นที่นู่นเขาทำงานกันแบบ เกี่ยวกับขับรถบรรทุกหรือโรงงานหรืออะไรกันเยอะด้วยอะเขาก็เลยแบบจะขับพวกรถบรรทุกได้ไง
อืมอืม อื
ไอ้คันนี้ไอ้คนเจ้าของ
ม
Mark Two ที่ผมนั่งด้วยเขาก็เช่ารถใหญ่ไปเลยอ่ะไม่รู้ไปเช่าที่ไหนเหมือนกัน
อ่า
แบบเหมือนเอาอะไรแบบยกขึ้นไปเลยอะเหมือนเอาโฟกลิฟต์ตักขึ้นไป บนรถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่รถมันไม่ใช่รถ
ไม่ใช่สไลด์เลยเป็นรถบรรทุกเลย feel นั้นเลยแต่ว่าไอ้เจ้าของ ไอ้ที่เป็นหัวหน้าแก๊งอ่ะที่ขับซินเวียถ่ายไว้13เขาก็จะมีรถสไลด์ก็ไปเช่ารถสไลด์มาแล้วก็ขับเอง
เออ อืม
คือที่นู่นกลายเป็นว่าเขาไม่ได้มีเช่าคนขับไงคือเช่าแล้วก็ขับเอง
เออ
เออ service เองแล้วก็ไปกับเขาเหมือนเดิมแต่รอบนี้ไม่ต้องกลัวแล้วเพราะว่าถ้ารถชนรถอะไรมาก็คือแค่ขึ้นรถบรรทุกกลับ
เออ รถบรรทุกกลับ
เออก็ไปช่วยเขา service เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนล้อแต่รู้สึกรอบนี้จะไปแข่งของจริงแล้วอันนี้มันเป็นสนามของคุณคุมาคูโบะมั้ง ไอบิสึเนี่ยก็จะมีที่เขาแข่งจริงๆอะก็มีคอร์สใหญ่อยู่แต่อันนี้เป็นคอร์สเด็กเล่นเขามีหลายคอร์สมากมันเป็นแบบสวนสัตว์ด้วยนะแต่เราก็ไม่ได้ไปทัวร์เยอะขนาดนั้นหรอกเราก็ไปอยู่แค่คอร์สเล็กๆที่เขาจะทำการแข่งขัน
อืมอืม อืม
division เล็กๆเออแล้วก็ไปเชียร์
อ่าอ่า
ไอหัวหน้าทีมนี่แหละเก่งสุดอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย ไอ้ Mark Two ที่นั่งมาด้วยนี่โอ้โห
<laughs>
เอาอีกแล้วเสยอีกแล้ว แต่เขาไม่ได้เครื่องมันมาสักทีนะเออก็สนุกสนุกก็
อ่า อ่า
ไปดูไปเชียร์แต่ก็สุดท้ายแล้วนะ
อืม
ไม่ได้สักคันเลย
เพราะว่าเขารู้ไงมึงมาอ๋อไอ้เหี้ยมึงกะเอารถกูไปแน่
เออมันมี14คันก็ไม่ชนเว้ยเออมันขับเก่งมันขับเก่งแล้วก็ยังไม่พังก็ไม่ได้กลับมาก็
ๆอืม อืม
เป็นประสบการณ์สนุกสนุกเฉยๆแต่ก็ได้นะเอาเศษเศษอะไรเล็กๆน้อยๆบางทีก็มีเหมือนกันหรือรถรุ่นอื่นที่แบบเออไม่ใช้แล้วก็หิ้วๆกลับมา
อ๋อ
ประมาณนั้นประมาณนั้นคือที่ตอนอยู่ Sendai เนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ไป อยู่แบบ junk ใหญ่ๆแล้วไม่ได้ซื้อตาม junk ใหญ่ๆแล้ว
อืม
รถเราจะไปซื้อตามเนี่ยตามอู่ตามกลุ่มรถซิ่ง
เออ
แล้วก็ตามเต็นท์ แล้วก็จะมีแบบ junk เล็กๆที่อาเขารู้จักแล้วก็วิ่งไปซื้อให้อะไรเงี้ยสนุกดีนะตอน
อืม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  แล้วคุณเกาะกับกลุ่มนี้นานไหมเนี่ย
โหนานนะก็ตั้งแต่อยู่นั้นก็อยู่เกือบปีนะครับก็คือจะเจอกันก็ก่อนที่มันจะมีวิ่งไป
แต่
drift กันนั่นแหละ
แต่จริงๆแม่งมาอยู่แบบอย่างนี้แม่งมีความสุขแล้วนะ
เริ่มสนุก
เออ
รอบนี้ไม่ค่อยท้อแล้ว
อืม
รอบนี้รู้สึกสนุกแต่ท้อบ้างตอนตัดรถบ่อยๆเจออีโว <laughs> เริ่มเหนื่อย
อ่า
เริ่มเหนื่อย เริ่มเหนื่อยมันเยอะเกินเนี่ย
อืมอืมอืม
มันพี่น้อยก็ซื้อไปเยอะแล้วก็เจ้าของโกดังที่อยู่ที่เราตัดรถอ่ะเขาค่อนข้างแบบโอเคกับเรา จนสนิทกันตอนหลังๆเขาก็มาหาอะไรเงี้ยตอนที่เวลาเรากลับมาไทยแล้วนะ
อืม
ใช่ครับแล้วก็อยู่ตรงนั้นทำเนี่ยอยู่กับรถซิ่งอะไรก็สักพักหนึ่งแล้วก็มีปัญหาเล็กๆน้อยๆสุดท้ายเราก็ตัดสินใจเลิก
หมายถึงว่าเลิกทำ
ก็คือ เลิกทำเซียงกงแล้วก็กลับมาเมืองไทยคือจบแบบนั้นเรามีความรู้สึกเราก็มันแล้วนะเราก็ได้เจอรถซิ่งแล้วแล้วก็ทั้งหมดในระยะเวลาประมาณ
อ่า
3-4 ปีเนี่ย เราได้ไปหมดแล้วอ่ะ ได้อยู่กับเห็นกับเหตุการณ์เซียงกงต่างๆรู้ว่าเซียงกงเขาเป็นยังไงแล้วก็บวกกับที่เราได้เป็นคนพาเจ้านายเที่ยวด้วยเราไปหลายหลายเมืองมากนะฮอกไกโดก็ได้ไป
อืม
โตเกียวโอซาก้า
ถือว่ามารอบเนี้ยคุ้มแล้วล่ะ
โมริโอกะ ถือว่าเราเนี่ยเราก็คุ้มแล้วนะ
เออ
ไปเรียกว่านอกจากทำเซียงกงเราไปเกือบครึ่งประเทศมาแล้วอ่ะที่ญี่ปุ่นอ่ะที่ดังๆก็ไปเกือบหมดแล้วดิสนีย์เรื่องดิสนีย์แลนด์อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม อืมอืม
ก็คิดว่าพอดีกว่าก็เลยตัดสินใจที่จะหยุด ตรงนั้น
แล้วกลับมาไทย
ก็กลับมาไทยประมาณนั้นครับอันนี้ก็ เป็นเรื่องราว คร่าวๆแต่ก็เกือบหมดนะเท่าที่นึกออกก็พยายามจะเล่าเหตุการณ์ความสนุกตั้งแต่เริ่มทำจน
อืม
ทำมาจริงๆมันอาจจะมีเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆยิบย่อยที่แบบเป็น detail สนุกๆอีกเยอะแต่บางทีก็นึกไม่ค่อยออกถ้ามันมันจริงๆนะต้องแบบ
อืม
มีพี่คิวที่แบบจำเหตุการณ์กันได้
อ่า
มันจะ สนุกหรือวีรกรรมแสบๆของผมอะไรอย่างเงี้ยผมจะแบบค่อนข้างแบบแสบหน่อยนิดนึงแบบอารมณ์เดี๋ยวก็ปาร์ตี้อีกแล้วเดี๋ยวก็เป็นคนต้นโตโผอ่ะ
อืม อืมอืม
จัดปาร์ตี้หน้าบ้านจัดปาร์ตี้ริมทะเลอะไรเงี้ยอีกแล้วอะไรเงี้ย
อ่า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 
ก็สนุกกันไปก็อย่างที่ผมบอกก็ตัดสินใจ เลิก แล้วหลังจากนั้นก็เดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันต่อว่าหลังจากนั้นชีวิตผมก็ไปก็ยังลำบากต่อนะก็ยังกล้ายัง
ไม่ผมเห็นคุณแบบหลังจากนั้นคือคุณก็กลับไปญี่ปุ่นต่ออีกรอบนะ
ใช่ใช่แต่ว่าก็กลับมาทำงานสักพักหนึ่งแหละครับ
เออ เออเออเออ
ขอมาแบบพักฟื้นแป๊บนึงพักฟื้นร่างกาย
อืม
จิตใจก่อน ก็ได้เป็นหนึ่งแนวทางนะครับช่วงอายุที่เรียกว่าวัยกำลังห้าวเลยแต่บางคนก็อาจจะคิดถึงเรื่องการสร้างตัวตั้งแต่อายุประมาณนั้นหรืออยากได้เงินเดือนเยอะๆตั้งแต่ช่วง20กว่าๆแล้วตอนนั้นน่าจะ20กลางๆแล้วแหละแต่เรายังแบบ ยังเรียกว่ามั่วๆซั่วๆเลย
มันถือว่าแบบไปใช้ชีวิตดีกว่า
อืม
ประสบการณ์ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยถามว่าแบบที่ฟังมามันหนักไหมมันหนักนะ
อืม
มันหนักสำหรับแบบว่าเด็กอายุแบบ20ต้นๆหรือแบบอะไรเนี่ยที่จะเจอทั้งติดหนี้ทั้งแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืมซึ่งจริงๆก็เรามีทางเลือกมากกว่านั้นด้วย
อืม
คืองานแบบสมมุติว่าถ้าเราเลือกที่จะเป็นไกด์หรือเป็นสจ๊วต
อืม
ความเขาเรียกความสบายอะไรเงี้ยต่างกันนะ <laughs> คนละโลกเลยนะ
อืม
แต่ก็สนุกดีครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เผื่อ เพื่อนๆชอบแล้วก็มีกำลังใจในการลุยชีวิตกันต่อนะครับเราก็ผมก็เคยเจออะไรที่มันหนักๆมาแล้วมันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นก็ลองดูเปลี่ยนเป็นแนวทางหรือว่าถ้าใครแบบสนใจที่คิดว่าอยากจะทำอาชีพนี้ก็ลองศึกษาดูนะครับเพราะว่า ยุคนี้น่าจะ ลำบากขึ้นกว่าเดิม <laughs> ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าน่าจะลำบากกว่ายุคที่ผมทำครับยุคที่ผมทำของมันค่อนข้างถูกราคานี้นะครับอย่าไปอ้างอิงอะไรกับตอนนี้นะอันนั้นมันคือเมื่อน่าจะเกือบ10 ปีที่แล้วอ่ะนะครับมันก็เป็นอีกราคาหนึ่งและแถมเราอยู่ในที่ที่เขาไม่ค่อยรู้ด้วย
อืม
ราคามันเลยจะถูกกว่าปกติ
อืม
แต่เกือบซวยด้วยเกือบซวยอะไรตอนนั้นอาเขาคิดอยากจะไปฮอกไกโด
ทำไมวะ เออ
ตอนนั้นแบบว่า no
ทำไมอ่ะ
โอ้
อ๋อ
อากิตะหนาวขนาดนี้ ไปฮอกไกโดตาย
อ๋อ
อ่ะโอเคครับก็ จบซีรีส์เซียงกงเรียบร้อยถ้าเกิดว่าใครที่ดูแล้วคิดว่าอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้แล้วเดี๋ยวผมอาจจะลองจับคำถามที่คิดว่าเราตอบได้มาตอบตั้งหากอีกทีหนึ่งละกันแล้วเดี๋ยวก็มาฟังกันต่อว่า
อืม
ประวัติของผมจะไปลุยยังไงกันต่อ
วีรกรรมมึงเยอะวีรกรรมมันอีกเยอะครับผม
<laughs> แล้วก็มีที่พูดไม่ได้เยอะ
ใช่เพราะเมียอยู่ข้างหลังกล้อง